มาค่ะนะคะของม หก นะคะ เรื่องของความร้อนและแก๊สนะคะ ขึ้นเรื่องใหม่นะคะ มาดูความหมายของคำว่าความร้อนก่อน ก่อนที่จะไปถึงตัวแก๊สนะคะ นักเรียนจะต้องเข้าใจในส่วนของตัวว่าความร้อนเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ความร้อนนะคะเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่สะสมอยู่ในโมเลกุลของวัตถุนะคะ ในรูปของพลังงานจลน์ก็ยังสามารถเปลี่ยนนะคะเป็นพลังงานรูปอื่นได้ของความร้อนก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราเนี่ยต้มน้ำจนเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้ำเดือดกลายเป็นไอน้ำเราเอาความร้อนที่เกิดจากไอน้ำเนี่ยนะคะไปพัดใบพัด แล้วให้ใบพัดนั้นกลายเป็นมอเตอร์ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นพลังงานจลน์ต่อไปได้อืมยกตัวอย่างแล้วนะคะ อันนี้คือความร้อนนะลูกความร้อนสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานรูปอื่นได้นะคะ ต่อมาความร้อนเราก็ต้องดูว่ามันร้อนขนาดไหน จะรู้ได้ยังไงก็คือตัวอุณหภูมินะคะ temperature temperature ตัวนี้นะคะ แปลว่าอุณหภูมิลูกแปลว่าอุณหภูมิ ซึ่งอุณหภูมิเนี่ยเราก็มีอุปกรณ์นะคะในการวัดเนี่ยมากมาย แต่สเกลที่จะใช้นะคะ แต่สเกลที่จะใช้ส่วนใหญ่จะมีอยู่สี่สเกลหลักๆบนโลกใบนี้นะคะ มีอยู่สี่สเกลหลักๆ ก็ได้แก่ หนึ่ง องศาเซลเซียส อันนี้บ้านเราใช้ การที่จะเราบอกว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ เราจะบอกว่าหน่วยองศาเซลเซียส อันนี้คือของบ้านเรานะคะ ต่อไปค่ะ องศาฟาเรนไฮต์อ๋อข้ามนะคะ ข้ามเคลวินไป เคลวินเนี่ยจะใช้ในการคำนวณซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็อีกต่างประเทศหลายๆประเทศนะคะ ก็จะใช้เป็นองศาฟาเรนไฮต์ตัวนี้ แล้วก็มีองศาโรเมอร์นะคะ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะคะ เนื่องจากว่าองศาโรเมอร์เนี่ยมันมีสเกลนะคะอยู่แค่ แปดสิบ สเกล ก็คือถ้าพูดถึงความละเอียดมันก็ไม่ละเอียดเท่ากับตัวองศาเซลเซียส หรือแม้กระทั่งว่าเคลวิน เคลวินก็มีสเกลอยู่ที่ร้อยสเกลเหมือนกันนะคะ มาเอาใบงานนะคะที่คุณครูแจกให้เอาตัดนะคะ นักเรียนตัดแล้วก็แปะลงไปในสมุดนะคะ แปะลงไปในสมุด เรามาเช็คพิจารณากัน ถ้านี้อุปกรณ์ของเราเป็นเทอร์โมมิเตอร์นะคะ อุปกรณ์ของเราเป็นเทอร์โมมิเตอร์ แล้วสเกลที่ใช้วัดของเรามีทั้งสิ้นองศาเซลเซียส เคลวิน ไม่มีองศานะคะ องศาฟาเรนไฮต์ องศาโรเมอร์ นักเรียนสังเกตตรงนี้ข้างบนตรงวงกลมตรงนี้เราเรียกว่าองศา นักเรียนสังเกตของเคลวินไม่มีนะคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเวลาเขียนถ้าเป็นองศาเซลเซียสเราจะต้องมีวงกลมอยู่ด้วย แต่ถ้าเป็นเคลวินเราไม่มีคำว่าองศานะคะ ใช้คำว่าเคลวินได้เลย มาดูสเกลจุดเยือกแข็งแล้วก็จุดเดือด อันนี้เป็นของน้ำ ถ้าเราเอาเทอร์โมมิเตอร์นะคะ เทอร์โมมิเตอร์ทั้งสี่สเกลนี้ไปจุ่มลงในน้ำ อ่า เริ่มต้นนะคะ จุดเยือกแข็ง ถ้ามันเป็นน้ำแข็ง ในหน่วยขององศาเซลเซียส จะบอกว่าน้ำแข็งแข็งอยู่ที่ ศูนย์ องศาเซลเซียส แต่ถ้าเคลวินบอกไม่ใช่ศูนย์นะ น้ำแข็งคือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน ฟาเรนไฮต์บอกไม่ใช่ศูนย์ ไม่ใช่ สองร้อย กว่า แต่คือ สามสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ โรเมอร์ โรเมอร์บอกศูนย์เหมือนกัน น้ำแข็งเป็นศูนย์เหมือนกันนะคะ คราวนี้ปล่อยให้น้ำแข็งละลายแล้วก็ต้ม ต้มน้ำต่อไปให้เดือด ปรากฏว่าพอเวลาน้ำเดือดนักเรียนในองศาเซลเซียสจะอยู่ที่น้ำเดือดนะคะ หนึ่งร้อย องศา แต่เคลวินบอก สามร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน ฟาเรนไฮต์บอกน้ำเดือดอะ สองร้อยสิบสอง เด้อ สองร้อยสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ ส่วนโรเมอร์บอกน้ำเดือดอยู่ที่ แปดสิบ องศาโรเมอร์ อันนี้คือความต่างของ สี่ สเกลนะคะ อันนี้คือความต่างของทั้ง สี่ สเกล นักเรียนจำภาพนี้ไว้นะคะ ว่าจุดเยือกแข็งของแต่ละสเกลนั้นมีตัวเลขเป็นอะไร แล้วก็จุดเดือดนะคะ จุดเดือดมีสเกลเป็นอะไร แล้วนักเรียนมาเขียนลงไปในช่องนี้นะคะ อันนี้คือสูตรในการคำนวณของแต่ละตัวนะคะ อุณหภูมิที่อ่านค่าได้ ไม่ว่าจะอ่านในหน่วยขององศาเซลเซียส เคลวิน หรือฟาเรนไฮต์ใดๆก็ตามนะคะ จะต้องลบด้วยจุดเยือกแข็งนะคะ จุดเยือกแข็งของเขา <coughs> จุดเยือกแข็ง แล้วหารด้วยนะคะ จุดเดือดลบจุดเยือกแข็ง สัญลักษณ์ที่ใช้นะคะ จะใช้เป็นตัว x ใช้เป็นตัว x นะคะ คือค่าที่อ่านได้ ลบด้วย f จุด p นั่นก็คือจุดเดือด อ่ะ จุดเยือกแข็ง โทษที freeze นะคะ จุดเยือกแข็ง แล้วก็หารด้วยจุดเดือดลบจุดเยือกแข็งนะคะ เช่น คุณครูจะยกตัวอย่างเป็นขององศาเซลเซียสแล้วกันนะคะ เช่นขององศาเซลเซียส ค่าที่อ่านได้นะ ค่าที่อ่านได้เป็นองศาเซลเซียสใช่ไหมคะ เป็นองศาเซลเซียส ลบด้วยจุดเยือกแข็งของเขาคือ ศูนย์ หารด้วยจุดเดือดคือ ห หนึ่งร้อย ลบด้วยจุดเยือกแข็งคือศูนย์นะคะ จุดเยือกแข็งคือศูนย์ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นองศาเซลเซียสนะคะ ส่วนด้วยหนึ่งร้อย บรรทัดต่อไปนะคะ แล้วถ้าจะเปลี่ยนอุณหภูมิขององศาเซลเซียสเป็นเคลวินได้ไหมคะ เปลี่ยนได้ จะเปลี่ยนเป็นองศาฟาเรนไฮต์ได้ไหมคะ เปลี่ยนได้ โดยการเอาอัตราส่วนที่เท่ากันของสเกลข้างบนนั่นแหละ เอามาเปรียบเทียบกันนะคะ เป็นบรรทัดนี้นะคะ เป็นบรรทัดนี้ก็คือของคุณครูขอเขียนตรงนี้ใหม่นะคะ ขอเขียนตรงนี้ใหม่ จากเดิมทีลบศูนย์กับลบศูนย์ด้านล่างเท่ากัน เราก็จะลบออกให้เหลือเป็นแค่องศาเซลเซียสส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ส่วนหนึ่งร้อย ส่วนเคลวินนะคะ เคลวิน อ่า จุดเยือกแข็งของเขาก็คือ สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบสาม ใช่ไหมคะ เราก็ สองร้อยเจ็ดสิบสาม มาลบไว้ แล้วก็หารด้วยจุดเดือดลบจุดเยือกแข็งตรงนี้นะคะ ลบออกมาแล้วนะคะ ลบออกมาแล้วได้หนึ่งร้อย ครูเขียนเป็นหนึ่งร้อยเลยนะคะ ได้หนึ่งร้อย <coughs> ต่อไปดูองศาฟาเรนไฮต์ องศาฟาเรนไฮต์ สองร้อยสิบสอง ลบด้วย สามสิบสอง ตรงนี้นะคะ ลบออกมาแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ จะได้จำได้ง่ายขึ้นนะคะ จะได้จำได้ง่ายขึ้น ส่วนโรเมอร์นะคะ เลขศูนย์ เลขศูนย์ก็ตัดทิ้งไป จะได้จำได้ง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาจดลงไปหนูก็เขียนแค่นะคะ เขียนแค่องศาเซลเซียสนะคะ เขียนแค่องศาเซลเซียส <coughs> หารด้วยหนึ่งร้อย เท่ากับเคลวินลบสองเจ็ดสาม หารด้วยหนึ่งร้อย เท่ากับองศาฟาเรนไฮต์ลบสามสิบสอง หารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับองศาโรเมอร์หารด้วยแปดสิบ อันนี้คืออัตราส่วนที่เท่ากัน แล้วนักเรียนจะสามารถนะคะ เปลี่ยนจากองศาเซลเซียสหรืออะไรก็ตามนะคะ เป็นองศาอื่นๆได้ ยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยนอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสให้กลายเป็นเคลวิน องศาฟาเรนไฮต์ แล้วก็องศาโรเมอร์ อ่ะ เรามาช่วยกันนะคะเราต้องการเปลี่ยน ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ให้กลายเป็นเคลวินก่อน อ่ะ แล้วก็เอา ยี่สิบห้า องศาตรงนี้นะคะ หารด้วย หนึ่งร้อย อ่ะ แล้วก็เท่ากับ อ่ะ เราก็เอากรอบตรงนี้มา เควิน ลบ สองเจ็ดสาม หารด้วย หนึ่งร้อย อ่า ทำเป็นเควินก่อนนะคะ ทำเป็นเควินก่อน นักเรียนดูสิคะ อะไรตัดได้ หนึ่งร้อย ตัด หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ทำเป็นเควินก็จะได้ K ลบ สองเจ็ดสาม ฝั่งนี้ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น K นะคะ เควินคือ K ตัวใหญ่นะคะ เท่ากับเอา สองเจ็ดสาม ไปบวกนะคะ สองเจ็ดสาม บวก ยี่สิบห้า ได้เท่าไหร่ ในหน่วยของเควิน สองเจ็ดสาม บวก ยี่สิบห้า นะคะ จะได้ สองเก้าแปด อันนี้ในหน่วยของเควิน ต่อไปทำหน่วยขององศาฟาเรนไฮต์ เราก็เอากรอบตรงนี้มา ก็คือ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับตรงนี้ค่ะ องศาฟาเรนไฮต์ ลบ สามสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นคุณครูจะคูณไขว้ขึ้นไป ก็จะได้ว่า คูณไขว้ขึ้นไปก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หาร หนึ่งร้อย เท่ากับองศาฟาเรนไฮต์ลบ สามสิบสอง ตรงนี้นะคะ ยี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับ สี่พันห้าร้อย นะคะ สี่พันห้าร้อย หาร หนึ่งร้อย ตัด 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 ใช่ไหม เหลือ สี่สิบห้า สามสิบสอง ลบอยู่ก็ย้ายไปบวกซะนะคะ เราก็จะได้ว่า สี่สิบห้า บวก สามสิบสอง ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ ในหน่วยขององศาฟาเรนไฮต์ สามสิบสอง บวก สี่สิบห้า ได้ เจ็ดสิบเจ็ด องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ต่อไป โรเมอร์ค่ะ โรเมอร์ เราก็หยิบกรอบของอะไร องศาเซลเซียสส่วน หนึ่งร้อย นะคะ ก็คือ ยี่สิบห้า องศา ส่วนด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับโรเมอร์ องศาโรเมอร์ส่วน แปดสิบ นะคะ ก็องศาโรเมอร์ส่วน แปดสิบ อันนี้ทำไง คูณไขว้ขึ้นไปนะคะ คูณไขว้ขึ้นไปเลย โอเค ก็จะได้ว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คูณ แปดสิบ หาร หนึ่งร้อย เท่ากับองศาโรเมอร์ ได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้า คูณ แปดสิบ ตรงนี้ได้ สองพัน ส่วน หนึ่งร้อย ตัดตัด ตัดตัด ก็จะได้ว่า องศาโรเมอร์นะคะ เปลี่ยนเป็นองศาโรเมอร์ก็คือ ยี่สิบ องศาโรเมอร์นั่นเองค่ะ อันนี้คือคำตอบนะคะ ในหน่วยของเคลวินได้เท่านี้ ในหน่วยขององศาฟาเรนไฮต์จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด องศา ในหน่วยขององศาโรเมอร์จะได้เท่ากับ ยี่สิบ องศาโรเมอร์ อันนี้คือการเปลี่ยนนะคะ การเปลี่ยนสเกลจากสเกลหนึ่งไปอีกสเกลหนึ่ง ทำแบบนี้นะคะ อ่ะ และที่จะต้องใช้ในเรื่องของเอ่อ บทนี้เรื่องของแก๊สก็คือจะต้องเปลี่ยนจากองศาเซลเซียสตัวนี้นะคะ เปลี่ยนจากองศาเซลเซียสให้กลายเป็นองศาเคลวินให้ได้ ให้กลายเป็นองศาเคลวินให้ได้ ถ้านักเรียนสังเกตบรรทัดนี้นะลูก นักเรียนจะสังเกตว่ามันก็แค่เอาอะไร เอาองศาเซลเซียสนะคะ ไปบวกกับอะไร สองเจ็ดสาม เพราะฉะนั้นเราจึงได้สูตรนี้ค่ะ อ่า การเปลี่ยนนะคะ จากองศาเซลเซียสเป็นเคลวิน ไม่มีคำว่าองศานะ องศาเซลเซียสเป็นเคลวินก็คือ T ใหญ่เท่ากับ T เล็กบวก สองเจ็ดสาม โปรดจงจำไว้นะคะ โปรดจงจำไว้ T ใหญ่คือหน่วยของเคลวิน T เล็กคืออุณหภูมิ องศาเซลเซียสที่เราวัดได้ มาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัด เด็กหญิงมานีวัดอุณหภูมิร่างกายได้ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ดูนะคะ ใช่ไหม เออ วัดได้ เราก็ไปแทนค่าตัว T ซะ แล้วก็บวกด้วย สองเจ็ดสาม มันก็จะออกมาในหน่วยของเคลวิน ข้อนี้นะคะ ข้อนี้ครูอธิบายไว้แบบนี้ ให้นักเรียนลองทำนะคะ ให้นักเรียนทำ อ่ะ อันนี้คือการเปลี่ยน ต่อไปเด็กชายกันใช้เทอร์โมมิเตอร์นะคะ แบบองศาฟาเรนไฮต์วัดอุณหภูมิน้ำมันที่กำลังเดือดอยู่เลย อ่านค่าได้ สี่ร้อยหกสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ ให้เปลี่ยนเป็นเซลเซียส องศาเซลเซียสนะคะ ก็เหมือนตรงไหนล่ะ เหมือนตรงนี้นะคะ ฟาเรนไฮต์เป็นเซลเซียส แต่ครูขา อันนี้มันเป็นองศาเซลเซียสนะ แล้วให้เป็นฟาเรนไฮต์ แต่โจทย์มันให้ฟาเรนไฮต์มาเป็นเซลเซียส หนูจะทำไง บ่ยากจ้า ให้หนูเปลี่ยนตรงนี้นะคะ อ่า ใส่ตัวเลขลงไปแทนที่ตัว F ของหนู ลบด้วย สาม สอง หารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้เว้นว่างไว้ใส่เป็นองศาเซลเซียส แล้วคำตอบสุดท้ายหนูจะได้องศาเซลเซียส โอเคไหม แค่สลับกัน อ่า นะคะ ให้ดูจากตรงนี้นะคะ ไปต่อนะ อืม แบบฝึกหัดให้อยู่สองข้อนะคะ คราวนี้ขอต่อเรื่องนี้ค่ะ คือการเปลี่ยนสถานะของสสาร เรารู้ว่าสสารทั่วไปของสารทั่วไปสสารทั่วไปมีอยู่ทั้งหมด สาม สถานะ ได้แก่อะไรบ้างล่ะ หนึ่ง ของอะไร ของแข็ง สอง ของเหลว สาม แก๊ส ใช่ไหมคะ ของแข็ง ของเหลว และสถานะเป็นแก๊ส อันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้เป็นน้ำแข็งนะคะ ให้เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งเนี่ยถือว่าเป็นสถานะอะไร ของแข็งใช่ไหมคะ น้ำแข็งอือมันก็แข็ง อ่ะ น้ำแข็ง แล้วก็อันนี้คือน้ำที่มันละลายแล้ว ใช่ไหมคะ สถานะของเหลว และนี้ก็ระเหย อันนี้คือไอน้ำนะคะ อันนี้คือไอน้ำคือสถานะแก๊ส อันนี้น้ำแข็ง อันนี้คือน้ำปกติ อันนี้คือไอน้ำ การที่น้ำแข็งจะเปลี่ยนสถานะเป็นน้ำ จะต้องเกิดอะไรนักเรียน ตัวเนี้ยแปลว่าอะไรคะ เขาเรียกว่าการหลอมเหลวนะคะ การหลอมเหลว การหลอมเหลว ก็คือละลายนั่นแหละ เรียกว่าหลอมเหลวนะคะ การหลอมเหลว แล้วในขณะที่น้ำนะคะ จะต้องเป็นไอน้ำ เราเรียกว่าอะไรคะตรงนี้ การระเหยนะคะ การระเหย เอาละ คราวนี้ถ้าเป็นไอน้ำแล้ว อยากจะกลับ เปลี่ยนสถานะกลับให้กลายเป็นน้ำ ไอน้ำกลับมาคืนสู่เป็นน้ำ อันนี้เราเรียกว่าการควบแน่นนะคะ การควบแน่น แล้วถ้าเป็นน้ำต้องการกลายเป็นน้ำแข็ง เหมือนเดิม เราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่าการแข็งตัวนะคะ การแข็งตัว มีคำถาม ถ้าสถานะของแข็ง ถ้าสถานะของแข็ง ต้องการกระโดดกลายเป็นแก๊สเลย ได้ไหม โดยที่ไม่ต้องเป็นของเหลวก่อน ได้หรือไม่ ให้เวลาคิด ห้า วิ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คำตอบคือ ได้ค่ะ แต่ ไม่ใช่น้ำแข็ง แต่จะเป็นลูกเหม็นน่ะ นักเรียนเคยเห็นไหม ที่เอาไว้ใส่ในตู้เสื้อผ้าค่ะ ลูกเหม็น ลูกเหม็นเนี่ย มันไม่กลายเป็นน้ำก่อนนะ มันระเหยไปเลย ดังนั้นการที่ของแข็งนะคะ ข้ามสถานะ ข้ามสถานะนะลูก กลายเป็นแก๊สเลยอ่ะ เราเรียกว่าการระเหิด นะคะ เราเรียกว่าการระเหิด ตัวนี้นะคะ ของแข็งข้ามไปเป็นแก๊สเลย เราเรียก ปรากฏการณ์นี้ว่าการระเหิด อ่า การระเหิดนะคะ การระเหิด ส่วนถ้าเป็นแก๊สอยู่ แล้ว ไม่ต้องให้มันเป็นของเหลว แต่ให้กลายเป็นของแข็งทันที เราเรียกมันว่าการระเหิดกลับ แต่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเห็นนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นแค่แค่การระเหิดตัวนี้เฉยๆ เราจะไม่ค่อยเห็นการระเหิดกลับเท่าไหร่นะคะ เราเพียงแค่ว่าข้ามจากของแข็งไปเป็นแก๊สเนี่ย เราเรียกมันว่าการระเหิดนะคะ เดี๋ยวตัวเลขตัวนี้พวกนี้นะคะ แปดสิบ แคลอรี่ หนึ่งร้อย แคลอรี่ ตรงนี้นะคะ เราค่อยมาดูย้อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูย้อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ให้นักเรียนนะคะจำไว้นะคะว่า อุณหภูมิตรงนี้นะคะสำคัญเด้อ คุณครูจะขอวงตรงนี้นะคะ น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งเนี่ยจะมีอุณหภูมิต่ำกว่า ศูนย์ องศา น้ำแข็งนะคะ จะมีอุณหภูมิต่ำกว่า ศูนย์ องศา จำไว้เลยนะคะ ส่วนน้ำนะคะ น้ำสถานะสุดท้ายคือร้อยองศาจะเดือดอยู่ที่ร้อยองศา ถ้าเกินร้อยองศาเซลเซียสไปแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นไอน้ำ เหมือนกันค่ะ ถ้าอุณหภูมิของน้ำต่ำกว่าศูนย์องศา ต่ำกว่าศูนย์องศา เราจะเรียกมันว่าน้ำแข็งนะคะ เราจะเรียกมันว่าน้ำแข็ง ให้เรียนจำรูปนี้ไว้ จากน้ำแข็งหลอมเหลว เป็นน้ำที่ศูนย์องศา น้ำศูนย์องศาจนถึงจุดเดือดมากที่สุดเป็นหนึ่งร้อยองศา หนึ่งร้อยองศามากกว่านี้จะเกิดการระเหยกลายเป็นไอน้ำนะคะ การระเหยกลายเป็นไอน้ำ มีอยู่ step แค่นี้นะคะ มีอยู่ step แค่นี้ เดี๋ยวคุณครูลงรายละเอียดอีกทีหนึ่ง เอาละค่ะ วันนี้คุณครูสอนคือสองเรื่องนะคะ ก็คือการดูนะคะ องศาเซลเซียส องศาฟาเรนไฮต์ การวัดอุณหภูมิในสเกลต่างๆนะคะ การวัดอุณหภูมิในสเกลต่างๆ แล้วก็การเปลี่ยนสถานะของสสารนะคะ ก็การบ้านคือให้นักเรียนทำสองข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนทำสองข้อนี้ โอเคนะคะ เราพบกันคลิปหน้าค่ะ